หกพันห้าร้อย สองหมื่นเจ็ดพันค่ะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สองหมื่นแปดพันค่ะ สองหมื่นแปดพันที่หมายเลขแปดสิบสองนะคะ สองหมื่นแปดพันที่หมายเลขแปดสิบสอง สองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะคะสองหมื่นเก้าพันค่ะสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย สามหมื่นค่ะสามหมื่นที่หมายเลขเจ็ดนะคะมีผู้เสนอราคาสูงกว่านี้ไหมคะ สามหมื่นที่หมายเลขเจ็ดสามหมื่นห้าร้อยค่ะสามหมื่นหนึ่งพันค่ะสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยค่ะสามหมื่นสองพันค่ะ สามหมื่นสองพันที่หมายเลข ยี่สิบเจ็ดนะคะสามหมื่นสองพันห้าร้อยนะคะสามหมื่นสามพันค่ะสามหมื่นสามพันห้าร้อยสามหมื่นสี่พันค่ะสามหมื่นสี่พันห้าร้อยสามหมื่นห้าพันค่ะสามหมื่นห้าพันห้าร้อยสามหมื่นหกพันค่ะสามหมื่นหกพันห้าร้อยสามหมื่นเจ็ดพันค่ะสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามหมื่นแปดพันค่ะสามหมื่นแปดพันห้าร้อยสามหมื่นเก้าพันค่ะสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่หมื่นค่ะสี่หมื่นห้าร้อยค่ะสี่หมื่นห้าร้อยที่หมายเลขเจ็ดค่ะสี่หมื่นห้าร้อยสี่หมื่นหนึ่งพันค่ะสี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดมีผู้เสนอราคาสูงกว่านี้ไหมคะ
สู้กันดุเดือดมากครับ
สี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนับหนึ่งค่ะ สี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนับสองค่ะ สี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนับสามค่ะหมายเลขหกพันห้าร้อยสองหมื่นเจ็ดพันค่ะสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสองหมื่นแปดพันค่ะสองหมื่นแปดพันที่หมายเลขแปดสิบสองนะคะ สองหมื่นแปดพันที่หมายเลขแปดสิบสอง สองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะคะสองหมื่นเก้าพันค่ะสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามหมื่นค่ะสามหมื่นที่หมายเลขเจ็ดนะคะมีผู้เสนอราคาสูงกว่านี้ไหมคะ สามหมื่นที่หมายเลขเจ็ดสามหมื่นห้าร้อยค่ะสามหมื่นหนึ่งพันค่ะสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยค่ะสามหมื่นสองพันค่ะ สามหมื่นสองพันที่หมายเลข ยี่สิบเจ็ดนะคะสามหมื่นสองพันห้าร้อยนะคะสามหมื่นสามพันค่ะสามหมื่นสามพันห้าร้อยสามหมื่นสี่พันค่ะสามหมื่นสี่พันห้าร้อยสามหมื่นห้าพันค่ะสามหมื่นห้าพันห้าร้อยสามหมื่นหกพันค่ะสามหมื่นหกพันห้าร้อยสามหมื่นเจ็ดพันค่ะสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามหมื่นแปดพันค่ะสามหมื่นแปดพันห้าร้อยสามหมื่นเก้าพันค่ะสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่หมื่นค่ะสี่หมื่นห้าร้อยค่ะสี่หมื่นห้าร้อยที่หมายเลขเจ็ดค่ะสี่หมื่นห้าร้อยสี่หมื่นหนึ่งพันค่ะสี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดมีผู้เสนอราคาสูงกว่านี้ไหมคะ
สู้กันดุเดือดมากครับ
สี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนับหนึ่งค่ะ สี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนับสองค่ะ สี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนับสามค่ะหมายเลขหกพันห้าร้อยสองหมื่นเจ็ดพันค่ะสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสองหมื่นแปดพันค่ะสองหมื่นแปดพันที่หมายเลขแปดสิบสองนะคะ สองหมื่นแปดพันที่หมายเลขแปดสิบสอง สองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะคะสองหมื่นเก้าพันค่ะสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามหมื่นค่ะสามหมื่นที่หมายเลขเจ็ดนะคะมีผู้เสนอราคาสูงกว่านี้ไหมคะ สามหมื่นที่หมายเลขเจ็ดสามหมื่นห้าร้อยค่ะสามหมื่นหนึ่งพันค่ะสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยค่ะสามหมื่นสองพันค่ะ สามหมื่นสองพันที่หมายเลข ยี่สิบเจ็ดนะคะสามหมื่นสองพันห้าร้อยนะคะสามหมื่นสามพันค่ะสามหมื่นสามพันห้าร้อยสามหมื่นสี่พันค่ะสามหมื่นสี่พันห้าร้อยสามหมื่นห้าพันค่ะสามหมื่นห้าพันห้าร้อยสามหมื่นหกพันค่ะสามหมื่นหกพันห้าร้อยสามหมื่นเจ็ดพันค่ะสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามหมื่นแปดพันค่ะสามหมื่นแปดพันห้าร้อยสามหมื่นเก้าพันค่ะสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่หมื่นค่ะสี่หมื่นห้าร้อยค่ะสี่หมื่นห้าร้อยที่หมายเลขเจ็ดค่ะสี่หมื่นห้าร้อยสี่หมื่นหนึ่งพันค่ะสี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดมีผู้เสนอราคาสูงกว่านี้ไหมคะ
สู้กันดุเดือดมากครับ
สี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนับหนึ่งค่ะ สี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนับสองค่ะ สี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนับสามค่ะหมายเลขหกพันห้าร้อยสองหมื่นเจ็ดพันค่ะสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสองหมื่นแปดพันค่ะสองหมื่นแปดพันที่หมายเลขแปดสิบสองนะคะ สองหมื่นแปดพันที่หมายเลขแปดสิบสอง สองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะคะสองหมื่นเก้าพันค่ะสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามหมื่นค่ะสามหมื่นที่หมายเลขเจ็ดนะคะมีผู้เสนอราคาสูงกว่านี้ไหมคะ สามหมื่นที่หมายเลขเจ็ดสามหมื่นห้าร้อยค่ะสามหมื่นหนึ่งพันค่ะสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยค่ะสามหมื่นสองพันค่ะ สามหมื่นสองพันที่หมายเลข ยี่สิบเจ็ดนะคะสามหมื่นสองพันห้าร้อยนะคะสามหมื่นสามพันค่ะสามหมื่นสามพันห้าร้อยสามหมื่นสี่พันค่ะสามหมื่นสี่พันห้าร้อยสามหมื่นห้าพันค่ะสามหมื่นห้าพันห้าร้อยสามหมื่นหกพันค่ะสามหมื่นหกพันห้าร้อยสามหมื่นเจ็ดพันค่ะสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามหมื่นแปดพันค่ะสามหมื่นแปดพันห้าร้อยสามหมื่นเก้าพันค่ะสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่หมื่นค่ะสี่หมื่นห้าร้อยค่ะสี่หมื่นห้าร้อยที่หมายเลขเจ็ดค่ะสี่หมื่นห้าร้อยสี่หมื่นหนึ่งพันค่ะสี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดมีผู้เสนอราคาสูงกว่านี้ไหมคะ
สู้กันดุเดือดมากครับ
สี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนับหนึ่งค่ะ สี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนับสองค่ะ สี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนับสามค่ะหมายเลขหกพันห้าร้อยสองหมื่นเจ็ดพันค่ะสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสองหมื่นแปดพันค่ะสองหมื่นแปดพันที่หมายเลขแปดสิบสองนะคะ สองหมื่นแปดพันที่หมายเลขแปดสิบสอง สองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะคะสองหมื่นเก้าพันค่ะสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามหมื่นค่ะสามหมื่นที่หมายเลขเจ็ดนะคะมีผู้เสนอราคาสูงกว่านี้ไหมคะ สามหมื่นที่หมายเลขเจ็ดสามหมื่นห้าร้อยค่ะสามหมื่นหนึ่งพันค่ะสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยค่ะสามหมื่นสองพันค่ะ สามหมื่นสองพันที่หมายเลข ยี่สิบเจ็ดนะคะสามหมื่นสองพันห้าร้อยนะคะสามหมื่นสามพันค่ะสามหมื่นสามพันห้าร้อยสามหมื่นสี่พันค่ะสามหมื่นสี่พันห้าร้อยสามหมื่นห้าพันค่ะสามหมื่นห้าพันห้าร้อยสามหมื่นหกพันค่ะสามหมื่นหกพันห้าร้อยสามหมื่นเจ็ดพันค่ะสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามหมื่นแปดพันค่ะ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยสามหมื่นเก้าพันค่ะสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่หมื่นค่ะสี่หมื่นห้าร้อยค่ะสี่หมื่นห้าร้อยที่หมายเลขเจ็ดค่ะสี่หมื่นห้าร้อยสี่หมื่นหนึ่งพันค่ะสี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดมีผู้เสนอราคาสูงกว่านี้ไหมคะ
สู้กันดุเดือดมากครับ
สี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนับหนึ่งค่ะ สี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนับสองค่ะ สี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนับสามค่ะหมายเลขหกพันห้าร้อยสองหมื่นเจ็ดพันค่ะสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสองหมื่นแปดพันค่ะสองหมื่นแปดพันที่หมายเลขแปดสิบสองนะคะ สองหมื่นแปดพันที่หมายเลขแปดสิบสอง สองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะคะสองหมื่นเก้าพันค่ะสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามหมื่นค่ะสามหมื่นที่หมายเลขเจ็ดนะคะมีผู้เสนอราคาสูงกว่านี้ไหมคะ สามหมื่นที่หมายเลขเจ็ดสามหมื่นห้าร้อยค่ะสามหมื่นหนึ่งพันค่ะสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยค่ะสามหมื่นสองพันค่ะ สามหมื่นสองพันที่หมายเลข ยี่สิบเจ็ดนะคะสามหมื่นสองพันห้าร้อยนะคะสามหมื่นสามพันค่ะสามหมื่นสามพันห้าร้อยสามหมื่นสี่พันค่ะสามหมื่นสี่พันห้าร้อยสามหมื่นห้าพันค่ะสามหมื่นห้าพันห้าร้อยสามหมื่นหกพันค่ะสามหมื่นหกพันห้าร้อยสามหมื่นเจ็ดพันค่ะสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามหมื่นแปดพันค่ะสามหมื่นแปดพันห้าร้อยสามหมื่นเก้าพันค่ะสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่หมื่นค่ะสี่หมื่นห้าร้อยค่ะสี่หมื่นห้าร้อยที่หมายเลขเจ็ดค่ะสี่หมื่นห้าร้อยสี่หมื่นหนึ่งพันค่ะสี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดมีผู้เสนอราคาสูงกว่านี้ไหมคะ
สู้กันดุเดือดมากครับ
สี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนับหนึ่งค่ะ สี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนับสองค่ะ สี่หมื่นหนึ่งพันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนับสามค่ะหมายเลข